กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับรัฐบาลมีความห่วงใยผู้ใช้แรงงานและผู้ประกันตนอยากให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีจึงมอบหมายให้กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมหาแนวทางช่วยเหลือผู้ประกันตนให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพและมีความมั่นคงจึงมีแนวคิดจัดตั้งสถาบันการเงินของสำนักงานประกันสังคมขึ้นซึ่งจะเกิดประโยชน์ต่อผู้ประกันตนอย่างไรและขณะนี้การดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใดเช้าวันนี้เราจะไปพูดคุยสอบถามจากเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธสัมภาษณ์โดยคุณพรหมธิดาทิพยานนท์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขณะนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับดิฉันและคุณบุญสงค์ ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะตอนนี้เองนะคะท่านเห็นว่ามีแนวคิดที่จะมีการจัดตั้งสถาบันการเงินของสำนักงานประกันสังคมด้วยเรื่องนี้มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้างคะ
กลับเรียนคุณพรหมธิดานะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านว่า ในเรื่องนี้นะครับเป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ค่ะ
ที่มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับ ซึ่งได้สั่งการให้สำนักงานประกันสังคมโดยผมนะครับให้หาแนวทางหรือจัดตั้งสถาบันการเงินหรือกองทุนขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานหรือผู้ประกันตนได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆได้โดยง่ายและทั่วถึงนะครับเพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องผู้ประกันตนหรือผู้ใช้แรงงานที่ประสบอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทางสำนักงานประกันสังคมได้นำเสนอคณะกรรมการประกันสังคมนะครับทางคณะกรรมการประกันสังคมจึงได้ตั้งอนุกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อทำการศึกษาในการ ตั้งธนาคารประกันสังคมหรือสถาบันการเงินขึ้นมา เพื่อผู้ใช้แรงงานครับซึ่งในที่ประชุมเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ
ค่ะ
ทางคณะอนุกรรมการประกันสังคมอนุกรรมการที่ทำการศึกษาเรื่องนี้นะครับได้พิจารณาและมีมติว่าสำนักงานประกันสังคมควรที่จะตั้ง ธนาคารเพื่อผู้ประกันตนหรือกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานหรือเพื่อผู้ประกันตนขึ้นมาให้ผู้ประกันตนหรือผู้ใช้แรงงานสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้โดยง่ายซึ่งคณะอนุกรรมการจะนำเสนอคณะกรรมการประกันสังคมใน ต้นเดือนมีนาคม 2565 นี้ครับ ผลเป็นประการใดเดี๋ยวผมจะนำเรียนให้ท่านผู้ฟังได้กรุณาทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะท่านเลขาคะตรงนี้แนวทางการช่วยเหลือค่ะจะเป็นลักษณะของการให้กู้เงินอย่างนั้นไหมคะ
เป็นลักษณะว่าถ้าเป็นธนาคารประกันสังคมในเบื้องต้นเนี่ย ก็จะทำเหมือน ธนาคาร ทั่วไปนะครับแต่ว่าจะเน้นไปในแง่ของการให้บริการ ผู้ใช้แรงงานหรือผู้ประกันตนเป็นหลัก
อืมค่ะ
แต่ว่า ถ้าเป็นสถาบันการเงินก็อาจจะเป็นทำเป็นลักษณะโครงการเพื่อสวัสดิการทางสังคม โดย มอบหรือทำความตกลงกับธนาคารใดธนาคารหนึ่งแล้วก็ให้มีการปล่อยเงินกู้ให้กับผู้ประกันตนหรือผู้ใช้แรงงานที่เป็น member ของประกันสังคมครับ
ค่ะท่านเลขาคะทีนี้มีเรื่องของข้อห่วงใยค่ะต่อเสถียรภาพของกองทุนประกันสังคมประเด็นนี้มีข้อชี้แจงอย่างไรบ้างคะเพื่อที่จะให้ผู้ประกันตนมีความมั่นใจค่ะ
ผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนี้นะครับ
ค่ะ
ยืนยันนะครับยืนยันว่าเรื่องกองทุนประกันสังคมเนี่ยมีความมั่นคงและก็มีเสถียรภาพที่ยาวนานและมีผลประโยชน์หรือผลตอบแทนที่จะจ่ายให้กับ member หรือผู้ประกันตนที่เป็นสมาชิกนี้นะครับด้วยระยะเวลาที่ยาวนานเนื่องจากว่า ทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเนี่ยมีนักลงทุนมืออาชีพอยู่เป็นจำนวนมากนะครับที่ทำงานให้กับสำนักงานประกันสังคมที่ประจำอยู่ที่หน่วยงานที่สำนักงานประกันสังคมสำนักงานใหญ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราเรียกว่ากองบริหารการลงทุนในกองบริหารการลงทุนสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะมีคณะกรรมการการลงทุน คณะอนุกรรมการบริหารความเสี่ยง แล้วก็คณะอนุกรรมการการลงทุนซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศเข้ามาเป็นคณะอนุกรรมการและให้ความเห็นในการลงทุนแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ทุกครั้งนะครับซึ่งขณะนี้นะครับ เรามีเงินกองทุนอยู่จำนวน 2.28 ล้านล้านบาท แล้วก็ในปี 2564 ที่ผ่านมาเนี่ย มีกำไรจากการลงทุนนี่ 60,000 กว่าล้านบาทครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเรียนยืนยันว่าสัดส่วนหรือการลงทุนเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็เรียนยืนยันให้พี่น้องผู้ประกันตนหรือผู้ใช้แรงงานทุกท่าน ได้กรุณารับทราบว่า สำนักงานประกันสังคมมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะดูแลผู้ประกันตนภายใต้ ความเชื่อมั่นและก็สร้างความเสถียรภาพให้กับกองทุนอย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ
ค่ะคือในฐานะของผู้ประกันตนก็สามารถที่จะเชื่อมั่นได้เลยนะคะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยจะมีเงินเพียงพอต่อการจ่ายเรื่องของสิทธิประกันสังคมนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเองหรือว่าประชาชนสนใจอยากที่จะติดตามตรวจสอบข้อมูลเรื่องของผลตอบแทนกองทุนนะคะจะสามารถติดตามได้จากช่องทางไหนยังไงบ้างคะท่านเลขาคะ
ท่านผู้ฟังสามารถเข้าเว็บไซต์ www.sso.go.th ได้เลยครับแล้วก็สามารถรู้การเคลื่อนไหวของการลงทุนหรือการมีอยู่ของเงินกองทุนในนั้นได้ตลอดระยะเวลา
ค่ะ
24 ชั่วโมงครับท่านครับ
ค่ะท่านเลขาคะขอย้อนสักนิดนึงค่ะว่าในส่วนของสถาบันการเงินที่จะมีการตั้งขึ้นมาตรงนี้ค่ะผู้ที่จะสามารถได้รับความช่วยเหลือคือผู้ประกันตนในทุกๆมาตราเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะยกตัวอย่างได้ไหมคะอย่างเช่นมาตราอะไรบ้างค่ะ
มาตรา 33 มาตรา 39 หรือมาตรา 40 นะครับ
อืมค่ะ
ในเหล่านี้สามารถใช้สิทธิ์ในตรงนั้นได้แต่ว่าเงื่อนไขรายละเอียดเนี่ย ต้อง คงต้องขอให้ทางคณะกรรมการประกันสังคม approve หรือเห็นชอบและหลังจากนั้นสำนักงานประกันสังคมจะมากำหนดโครงการหรือแนวทางเพื่อที่จะทำรายละเอียดหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆเพื่อให้สามารถให้ผู้ประกันตนหรือผู้ใช้แรงงานเนี่ยสามารถเข้าถึงได้โดยง่ายอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะก็คุณผู้ฟังสามารถติดตามความคืบหน้าได้นะคะเดี๋ยวท่านเลขาน่าจะมาร่วมพูดคุยกับเราในการชี้แจงประเด็นนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าขอสอบถามท่านเลขาหน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ประกันตนที่ถ้าเกิดว่าติดเชื้อโควิด -19 ค่ะตรงนี้เองทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะมีเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยอย่างไรบ้างคะ
คืออยากนำเรียนอย่างนี้นะครับผู้ประกันตนที่ติดโควิด -19 เนี่ย ต้องแยกเป็น3ประเภทนะครับ
ค่ะ
ประเภทที่1คือประเภทผู้ประกันตนมาตรา33ประเภทที่2คือผู้ประกันตนมาตรา39แล้วก็ประเภทที่3คือผู้ประกันตนมาตรา40นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละประเภทเนี่ยผู้ประกันตนมาตรา33นะครับ อันนี้เจ็บป่วยหรือติดเชื้อนี่ลาป่วยเนี่ยได้รับค่าจ้าง30วันแรกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกินจากนั้นก็สามารถได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้50%ของค่าจ้างนะครับ
ค่ะ
50%ของค่าจ้าง ครั้งละไม่เกิน90วันปีละไม่เกิน180วันครับจากกองทุนประกันสังคมนะครับ
ค่ะ
นี่ประเภทที่1นะครับ กรณีผู้ประกันตนมาตรา39หรือผู้ประกันตนประเภทที่2นี่นะครับ จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เนี่ย50%จากฐานค่าจ้าง 4,800 บาทนะครับครั้งละไม่เกิน90วันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปีละไม่เกิน180วัน ในส่วนผู้ประกันตนมาตรา40นะครับ อยากเรียนอย่างนี้ครับว่า ต้องส่งเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า3เดือนนะครับภายในระยะเวลา4เดือนเนี่ย จะได้ค่าทดแทนการขาดรายได้หรือการ ชดเชยการขาดรายได้อันเนื่องจากการติดโควิดนี่นะครับ ถ้าเป็นผู้ป่วยในนอนรักษาตัวเนี่ย1วันขึ้นไปที่สถานพยาบาลเนี่ยจะได้วันละ300บาท
ค่ะ
ทุกโปรโมชั่นนะครับคือทุกทางเลือกทางเลือกที่1ทางเลือกที่2ทางเลือกที่3นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ป่วยนอกแต่ไม่ได้นอนโรงพยาบาลเนี่ยมีใบรับรองแพทย์นะครับ ก็3วันขึ้นไปก็จะได้ทุกช่องทางเหมือนกันคือวันละ200บาทนะครับ
ค่ะ
ทางเลือกที่1ทางเลือกที่2แล้วก็ทางเลือกที่3ครับ
ค่ะท่านเลขาคะค่ะมีประเด็นนิดนึงค่ะว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลมาเรื่องว่าผู้ประกันตนตามมาตรา
นะครับ
39 เนี่ยถ้าเกิดว่าติดเชื้อโควิด -19 แล้วต้องกักตัวจะมีเรื่องของเงินชดเชยวันละ 80 บาทด้วยอันนี้มีไหมคะ
ไม่มีนะครับไม่มีครับ
ค่ะตรงนี้ก็จะได้ชี้แจงให้คุณผู้ฟังได้รับทราบเลยนะคะว่า
ครับนำเรียนนะครับก็อยากเรียนเพิ่มเติมนิดหนึ่งถ้าท่านมีข้อสงสัยในรายละเอียด ของการใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆท่านสามารถโทรมาที่ สายด่วน 1506 กด 6 หรือกด 7 ของสำนักงานประกันสังคมได้ครับผม
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะกับท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะคะท่านบุญสงค์ ทัพชัยยุทธที่มาให้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดตั้งสถาบันการเงินของสำนักงานประกันสังคมนะคะรวมไปถึงเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยผู้ประกันตนตามมาตราต่างๆที่ถ้าเกิดว่าติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยทางประกันสังคมจะมีแนวทางการช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับผมด้วยความยินดียิ่งครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ